ใจไอ้นู่น
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำนะครับผม ก็ วันนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมท่านมอบกล้วยให้น้องช้างนะครับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผม ก็ไป ซื้อตามตลาดมานะครับผม ได้ถูกบ้าง แพงบ้างแล้วแต่หวีเนาะนะครับผม บางหวีก็
ช้างตัวนั้นเอาไปแล้วหวีหนึ่ง
<laughs> ไปแล้ว <laughs> บางหวีก็ ตกหวีแล้วสิบห้าบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างนะครับ ก็ปนๆกันไปนะครับผม หายากนะครับผม ก็คือแบบที่เราจะไปเหมาแบบ ที่ได้ถูกๆนะมันยากเนาะ อันนี้ไปซื้อตามตลาดเลยนะครับผม ก็ช้างแปดเชือกนะครับผมก็จะจัดเป็นแปดกองนะครับผมก็ได้มากได้น้อยก็ ว่ากันไปเนาะนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ มอบนะครับ กล้วยให้น้องช้างนะครับผม ก็เป็นน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะ ให้ช้างได้ทานกันทุกเชือกเนาะนะครับผมแปดเชือกนะครับ นี่ครับให้ควันเขียวเขาจัดให้นะครับผม นะครับ คือพยายามหานะครับผม <laughs> จะว่าไปมันหายากเหมือนกันเนาะตะเขียว
หายากหายากไม่กว่าจะหาได้
จริงๆอ่ะซื้อตามซื้อมาสาม ตามซื้อมาสามวันแล้วนะครับ ก็คือแบบว่า ซื้อแบบเอามารวมเอามารวมนะครับผมในคะแนนหนึ่งพันคะแนนอ่ะก็คือแบบว่า มัน ก็คือแบบเราไปซื้อได้ที่ละสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างนะครับผมเพราะว่ามัน
มันหายากครับกล้วยที่นี่หายากครับผม
เขา อืมมันหายากเขาไม่ได้แบบว่ามีแบบให้เราซื้อแบบ ไม่อั้นอะไรเงี้ยนะนะครับผม
มาเลยมาตั้งเกต
ขอบคุณนะครับนี่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับมอบกล้วยนะครับผม เดี๋ยวคุณยายนะครับน้องอิงนะครับพี่พลอยนะครับยายดอกแก้ว
ครบแล้ว
ได้ทานหมดทุกเชือกนะครับแปดเชือกนะครับผม
ก้าวว่าผู้มีเอาผีเอาไว้เองแล้ว
ก็ ยังไม่หมดนะครับผมยังไม่หมด นะครับ นี่ นี่นะครับผมกองก็ตกอยู่ประมาณ กองละกี่หวีเนี่ย สองสี่หก หกหวีเหรอ หกหกหวี ถ้าซื้อแถวบ้านเรามันจะตกอยู่ที่ผมจำได้เนาะก่อนที่ผมขึ้นมานะมันจะตกเจ็ดหวีร้อยประมาณนี้นะครับผม แต่นี่ก็ถือถือว่าได้เยอะอยู่นะ เนี่ยครับคือพันคะแนนนะครับผม ถือว่าได้เยอะอยู่ บ้านสั่งไทยมาเลย
วันที่สิบสาม
สิบสามนี้เนาะเออ วันที่สิบสามนี่ก็ อยากจะจัดนะครับโต๊ะจีนเล็กๆนะครับให้กับน้องช้างนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับอ่า มีพวก ก็เรียกว่าอะไรน้ำอ้อยหรืออะไรเงี้ยส่งมาให้เราจัดให้น้องช้างได้นะครับผม นะครับหรือว่าสนับสนุนกล้วยเนาะนะครับผม
เลือกเอา
อ่านะครับอยากจะทำโต๊ะจีนเล็กๆนะครับให้กับน้องๆได้ทานกันนะครับแปดเชือกนะครับผม ก็จะจะแบบตั้งตรงนี้เลยนะครับแต่เช้าหน่อย
ไปไหนวะ มาเอากล้วย
เอากล้วยเอากล้วยด้วยเอากล้วย
มาเอากล้วยมาเอากล้วยเร็วคนละกองคนละกอง
เอากล้วยครับอ่าคนละกองคนละกองอ่า
กองนี้ไปนี่
อ่าคนละกองเด้อ
นี่กองนี้เอาคนละกอง
นี่ขวัญตุ๊กตาเข้ามาแล้วเอาก่อนเลยตาเช นะครับ
ขอบคุณครับเอาตัวอ้วมเจ้าใส่กระสอบไปเลยช้างเจ้าอีกกองหนึง
อ่า คนละกองนะครับผมเอาเลยครับอืม
ได้ไหม
ให้เลย
เอา เอาไม่เอาที่ใครได้
เอาสองกองเลยของมอด้วยของยายทองกวาวกับไอพี่พลอยสองกองไปเลย
มาเถอะ
นะครับ
ครับ
โอ้ เอฟ ซี เอ้ยนี่เห็นเนาะ
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับเอฟ
เนี่ยไปให้ตุ๊กตากินก่อนเลยเออ
ซี
นี่ครับของของพี่พลอยกับของยายนะครับนี่
ไหนเนี่ย สองสองกองพี่
สองกองนะครับ
อ่าโอเค
ยายบัวนายายบัวนาเลือกเลยครับยายบัวนาเอาไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ยายบัวนานะครับ
อ่าติ๊กเลยไปเลย
อันนี้ของคุณยายดอกแก้วนะครับตะอ่วมนะครับผม นี่ของน้องหยาดฝนนะครับคอนเขียวนะครับผม
อ่า
โอ้งามเนาะ
น้องพลอยนะครับ
กล้วยถือว่างามเลยนะเบิ่งนะมีแต่หวีงามๆหมดอ่ะ เห็นบ่ โอ้งามเต็ม
จอนนี่จอนนี่ ไป
จอนนี่จอนนี่จอนนี่อยู่ไหนเนาะ
จอนนี่ เราตัวเดียวอยู่
เอากล้วยเด้อ เอาไว้ให้ตุ๊กไอ้ไว้ให้ อีหนูก่อนนะ <laughs> ไว้ให้อุ้งอิง
ถุงก็มีให้แล้วย่างมาทำน่ะ
ให้คนเขียวเก็บไว้ให้
สี่
ย่างมา
ได้ตัวละเจ็ดหวีหนึ่งพันคะแนน
ไอ้ตัวเจ็ดบี เนี่ยจอนนี่จอนนี่กองนี้เลยครับ
อันนี้กองหนึ่ง
นี่ถุงขายถึงเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมมอบกล้วยให้นะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับผม
เอาเลย ของผมไม่ต้องใส่ถุง
ก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับผมทุกๆคะแนนที่ท่านช่วยมานะครับเราให้ช้างหมดเลยนะครับผม
ของผมไม่ใส่ถุงหรอกของผม
ได้กินอิ่มแน่นอน นะครับ
มีตะกร้าหน้าบ้านอยู่
กล้วยหวีใหญ่ๆมั้ง
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยว ให้ของอุ้งอิงดิเอาไปป่อนนะจากวี นะ
เอาไปนี่ก็ได้
เดี๋ยวป้อนอุ้งอิงหน่อยเออ อันนี้นะ เออกินไปลูกไป พี่ใจดีเขาให้กล้วยมา วันช้างไทยนะครับถ้าหากท่านใดอยากจะ จัดโต๊ะจีนเล็กๆให้กับน้องๆก็สามารถติดต่อมาที่เพจของเราได้เนาะนะครับผม ให้น้องช้างทั้งแปดเชือกได้ทานนะครับผม นะครับ ก็ เรามีงบไม่เยอะหรอกนะครับผมเราก็จะลงขันกันนี่แหละนะครับพวกควานเนาะนะครับผม คนละร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปพอได้โต๊ะจีนเล็กๆให้น้องๆได้ทานนะครับผม อนุวะเออไม่ต้องหวัดดีหรอก <laughs> อ่ะ เออ หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน ไอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนอนค่อยกินอีกเดี๋ยวก่อนนอนค่อยกิน <laughs> เออตอนนี้พอละ พอแล้วเนาะ หมดแล้วหมดแล้วเออหมดแล้ว วันนี้กินทั้งวันเลยวันนี้โอ้กล้วยนี่ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ป้อนกล้วยนะครับอ่ามอบกล้วยให้น้องๆนะครับโอ้พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยก็ได้กินแล้ว ไอเสียงเสียงจำได้แล้วใช่ไหม
เสียงเสียง
จำได้ไหมจำเสียงจำได้ไหม เสียงอะ
อ่าไม่กินเหรอ
เขาฝึกออกเสียงอยู่
เสียงเสียงเสียง
เสียงเสียง
เอ้ไปไหนเนี่ยเสียง
<laughs> ฉี่แตกแล้วไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
เสียง
อ่ะกิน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 เออ
มันยัง
นี่นะครับผม
เอามันเนี่ยเสียง เสียงกันเสียง แหมไม่ทำเลย
เออ
การเนี่ยเสียง
จะกินอย่างเดียวเลยเออ เออคำเดียวเลยคำเดียวเลยพี่พลอย
เสียงไม่เอา
นี่นะครับน้องๆก็ได้ทานกันเนาะเดี๋ยวพวกวันเขาคงจะทยอยป้อนกันเองนะครับผม ว่าเราแจกไปแล้วนะครับผม ก็ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้เนาะนะครับผมมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับอ่าที่น่าสนใจเนาะ เวลาที่น่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีครับ